สวัสดีครับ นายวิศวัชร์ ชุติวรเจริญชัย รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์สี่ นะครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานชื่อว่าเบาะจักรยานนะครับ ขั้นแรกก็สร้าง top plane insert sketch ขึ้นมานะครับ
ไม่ชอบ
แล้วก็ทำการวาดเส้น center line ตามแบบนะครับ
นายนินทา
ให้เส้นนี้นะครับ ขึ้นมาในแนว vertical
นี่มัน
ยาว สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ
แต่มันเกี่ยวกับตัวฉัน มันเกี่ยวกับว่าฉันเป็นใคร และมาจากไหน ขอโทษด้วยหรือเปล่า
แล้วก็สร้างเส้น center line นะครับ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ตรงนี้ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะครับ แปดสิบ นะครับ มิลลิเมตร จากนั้นก็กำหนดให้ตำแหน่งจากจุด origin นะครับ ถึงเส้นล่างสุดมีระยะ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จุดล่างสุดถึง จุดล่างสุดถึงเส้นที่สองนะครับ มีระยะ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ เส้นล่างสุดถึงเส้นที่สามนะครับ ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นใช้ Mirror Entity นะครับ สะท้อนทุกเส้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ สาม three point arc เนี่ยครับ ที่ตรงส่วนปลายนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง spline นะครับ เชื่อมแต่ละจุดนะครับ ที่ปลายของจุดของเส้นทุกทุกจุดนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาครับ End Spline ครับ เราจะได้รูปออกมาดังนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการปรับแต่งนะครับ ให้ได้ส่วนโค้งตามตามความเหมาะสมนะครับ
อยู่เลยโอเค ไปดูกันว่าพวกเขาพูดถูกไหม
อ่า ยืนยันนะครับ แล้วก็จะได้รูปทรงแบบนี้ออกมานะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เรา <coughs> เราจะทำการทำให้เส้นโค้งที่เราสร้างสปายกับเส้นโค้งที่เป็น T point R นะครับ เชื่อมต่อกันนะครับ เป็นวงเดียวกันนะครับ เพราะตอนนี้มันแยกส่วนกันอยู่เราคลิกเราก็กดชิปแล้วก็คลิกที่โค้งทั้งสองเส้นนะครับ อ่าจากนั้นก็ใช้คำสั่ง fit spline นะครับ ไปที่ tool อ่า spline tool fit spline นะครับ อ่าจากนั้นกดยืนยันนะครับ อ่า
แม่ต้องไปทำงานนะไม่ช่วยดูแลไมเคิลอีกแล้วนะ อะไรนะ ไม่นะที่นี่นะเป็นนะ ไม่
ครับ แล้วก็ได้รูปตามนี้นะครับ เมื่อลองเมาส์มาชี้ก็จะเห็นว่าเป็นเส้นเดียวกันแล้ว ต่อไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการ extrude ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ extrude ขึ้นมาเป็นระยะ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง draft นะครับ ทำให้มันเอียง draft เลือกเป็น natural plane นะครับ เป็น manual natural plane degree สิบห้า degree นะครับ พื้นผิวบนนะครับ ส่วน Face of Draft เลือกพื้นผิวด้านข้างนะครับ อ่างั้นกดยืนยันนะครับจะอ่า
ทำตัวดีๆนะ
แล้วก็ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
เราใช้คำสั่ง shell นะครับ shell จากนั้นเลือกที่พื้นผิวด้านบนนะครับ อ่า มีความหนานะครับ thickness ห้ามิลลิเมตรนะครับ กด show preview นะครับ จะเห็นการแสดงก่อนนะครับ จากนั้นกดยืนยัน ต่อไปจะใช้คำสั่ง fillet ลบที่บริเวณผิวด้านล่างนะครับ เราใช้ fillet เลือกเส้นล่างนะครับ เป็นระยะ สิบมิลลิเมตรนะครับ ลบคมนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะสร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะครับ ให้ขนานกับ plane ด้านบนนะครับ เราก็ไปคลิกขวาที่ Top Plane ก่อนนะครับ แล้วก็กด Show นะครับ เพื่อจะทำการสะท้อนนะครับ หลังนั้นก็ Insert Reference Geometry นะครับ Geometry Plane ระยะ offset ขึ้นมา ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ อืม จากนั้นนะครับ เราก็จะกด Space Bar แล้วก็จะไปที่ Normal to นะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการ <coughs> ใช้เครื่องมือ Line นะครับ อ่า Insert Sketch วาดลายนะครับ จากเส้น ปลายบนสุดของเส้นขอบด้านในนะครับ ลงมาในแนวดิ่งถึงเส้นด้านล่างนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง lift นะครับ ไปที่ feature นะครับ lift เลือกเป็นแบบ both side นะครับ both side อ่า ระยะนะครับ thickness value สิบมิลลิเมตรนะครับ อ่า extrusion เป็นแบบ normal นะครับ normal to sketch อ่า draft สิบห้า ดีกรีนะครับ โอเค นั้นกดยืนยันนะครับ อ่า เราจะเห็นมีส่วนเส้นนูนขึ้นมานะครับ ต่อไปเราจะใส่สเก็ตใน plane ด้วยคำสั่ง insert sketch อีกครั้งนะครับ แล้วก็เลือก plane นี้เหมือนเดิม แล้วก็ insert sketch นะครับ อ่า ทีนี้เราจะทำการทำสร้างรูเจาะขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นต้องสร้างวงกลมขึ้นมาทั้งหมดสี่วงนะครับ ขั้นแรกเราก็สร้าง center line ผ่านกึ่งกลางก่อนเลย เพื่อเป็นจุดอ้างอิงของเรานะครับ
ไม่ฉันไม่รู้ แต่ฉันไม่สนฉันพอแล้วที่จะไปกับลูก
เรียบร้อย ต่อไปเราก็
มันจะเปลี่ยนอะไรได้เหรอถึงเขาไปกับฉันไปกับลูกของฉัน
เราก็ทำการสร้างเส้นลายขึ้นมานะครับ ในแนวนอน
เขาเหลืออยู่แล้วทำไม คุณต้องอยากเลือกรอยเจ็ดแปดปีก่อนที่คุณจะแพ้
ใช้ Smart Dimension กำหนดนะครับ จากจุด Origin ถึงเส้นนี้นะครับ ให้มีระยะห่าง สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ
แปดเก้าสิบเก้า ฉันหาเพื่อนร่วมทีม
หลังจากนั้นทำการสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนบนเส้นนี้นะครับ สองวงคร่าวๆ ใช้ Smart Dimension กำหนดนะครับ ให้มี Diameter แปดมิลลิเมตรนะครับ เท่ากันสองวงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดให้ระยะห่างนะครับ ของทั้งสองอันนี้เป็นระยะ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็
ก็มีเรื่อง
กำหนดให้ระยะห่างจุดหนึ่งนะครับ กับ
เธอหวาดกลัว
จุด Origin นะครับ ห่างกัน สิบสองจุดห้า นะครับ อ่า
แต่
ต่อไปนะครับ
หมายถึงว่าเฉยๆนะคือไม่มีใครรู้
ก็ทำการสร้างลายด้านล่างนะครับ ใช้คำสั่งลายแล้วก็สร้างที่เส้นด้านล่างนะครับ ในแนวนอนนะครับ
เราต้องหาข้อมูล
horizontal ใช้ Smart Dimension กำหนดนะครับ จากจุด Origin ไปถึงเส้นนอนที่เราสร้างนะครับ ให้มีระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ อ่า ต่อไป เราก็ทำการสร้างวงกลมขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ สองวง ใช้ Smart Dimension กำหนด สองวงนี้ให้มี Diameter แปดมิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ต่อไปใช้ Smart Dimension กำหนดให้ทั้งสองวงนี้มีระยะห่าง แปดสิบมิลลิเมตรครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension กำหนดนะครับ ให้ด้านหนึ่งนะครับ ห่างจากเส้น Center Line ออกไปเป็นระยะ สี่สิบมิลลิเมตรครับ อ่า ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการสร้างเส้นตรงขึ้นมาเพื่อที่เราจะทำการลิฟต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ลายนะครับ สร้างเส้นตรงจากผิววงกลมนะครับ ไปสัมผัสกับเส้นขอบ ทุกด้านเลยนะครับ อ่า อ่า รวมทั้ง
เลยเหรอ
ด้านบนด้วยนะครับ
แคมเปญนี้จะไม่อยู่ที่ทุกอย่างจะต้องถูกล้างถูกเช็ด เธอดู วาดา สิ่งที่เกิดอะไรขึ้นที่บ้านคุณ ฉันไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุนะ
อ่า
แต่ฉันคิดว่ามันต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับปัญหา
ต่อไปก็จะมีเส้น
ปัญหา เชื่อหรือเปล่าว่าเป็นวิญญาณของเอมมี่
จากจุดนี้นะครับ
ไม่ควรจะเชื่ออาม่าแล้วแต่จะต้องรับมือกับชาลอตแล
มาถึงขอบด้านนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านคุณหรือว่าครอบครัวของคุณ
แล้วก็เส้นจากจุดนี้นะครับ
อย่าเอาครอบครัวฉันมาเกี่ยวด้วย
มาถึงขอบด้านนี้
ฉันก็รู้ว่าสิ่งนี้ถ่ายทอดไม่ของฉัน
อ่า
พวกเขาเก็บความลับนี้ไว้แม้แต่คนรอบกาย
ก็จะมีเส้นตรงนี้นิดนึง
ความลับเหรอ
ประมาณเอานะครับ
นินทาเรื่องครอบครัวของฉันไปต่างๆนานาแต่พอฉันเดินเข้าไปในห้องพวกเขาก็หยุดพูด ไม่ก็ชำเลืองมองมาทางฉันแล้วก็ยิ้ม คุณอยากรู้ความลับของครอบครัวฉันเหรอถามพวกเขาสิ
แล้วก็ใช้ Trim Entity นะครับ ตัดส่วนเส้นที่มันเลยเข้ามาในวงกลมออกนะครับ
ว่าไงเพื่อน เราไม่ควรให้เขาอยู่ที่นี่
รวมทั้งวงล่างด้วยนะครับ
เกิดเพราะว่านายฟ้องแม่และทนายทำ นายตายแน่ ฉันรู้สึกแย่กับเขามากเลย
อ่า เรียบร้อย
พวกเขาเพราะเมียให้
เราก็จะได้เส้นโค้งล่างออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ
คนเดียวที่ยอมพูดกับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใช้คำสั่ง lip นะครับ อ่า เราไปที่ feature นะครับ lip ตั้งเป็นแบบ
มาช่วย
second size นะครับ second size อ่า thickness value สองมิลลิเมตรครับ เป็น normal to นะครับ อ่า degree หนึ่งนะครับ natural นะครับ จากนั้นกดยืนยันครับ อ่า เราจะมาดูที่ภาพ ไอ เอส โอ กันนะครับ นี่แล้วจะได้เบาะที่มี
คุณมากที่คุณมาดู
รูเจาะแล้วก็เสริมความแข็งแรงแล้วนะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ เพื่อบันทึกชิ้นงาน
ฉันเหนื่อยมากกับทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า ก่อนเซฟเราอาจจะมากำหนดวัสดุกันก่อนนะครับ ก็ Appearance Color นะครับ เบาะก็น่าจะเป็น อ่า พลาสติก
ฉันรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคน
อืม
ทำนองนั้น สิ่งนั้นเกี่ยวกับความปั่นป่วนของอารมณ์ ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับเด็ก
เป็นแบบ medium gloss แล้วกันนะครับ
ฉันคิดว่า
White medium gloss plastic
รู้สิ เธออยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองครั้ง
อ่า ครับผม จากนั้นก็กด save นะครับ
ฉันกำลังไปทำงานฝ่ายนั้นมีร่างเพชรขึ้นมา
อ่า save desktop นะครับ ชื่อ
รู้ไหมว่าจะอยู่จะได้ดีเราต้องหาตัวเธอให้เจอก่อน เธอคิดว่ามีที่ไหนอีกไหมที่เธอน่าจะไป
อ่า เบาะ
เจอถูก
เบาะจักรยานนะครับ
อุปกรณ์คุณภาพต่ำทำให้โดยตรง เธอฉันเสียใจด้วย ฉันถึงความคิดว่ามา
อ่า
เพราะมันเป็นโศกนาฏกรรมเหมือนกัน ฉันขายชิ้นส่วนที่สำคัญให้เขา
yes เซฟทับไปเลย ครับ ขอบคุณครับ